Brother เป็นผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมการพิมพ์ลวดลายลงบนผ้าโดยตรง ที่เรียกกันว่า Direct to garment หรือ DTG กว่า 20 ปีที่เราค้นคว้าและออกแบบเครื่องพิมพ์ผ้าระบบ DTG รวมไปจนถึงการรับฟังเสียงจากลูกค้า เพื่อตอบโจทย์ธุรกิจการพิมพ์ผ้า ได้นำเราไปสู่การพัฒนาอีกขั้นของเครื่องพิมพ์ผ้าระบบดิจิทัล จนกลายมาเป็น GTX Pro และ GTX Pro Bulk สำหรับประเทศไทย ธุรกิจเสื้อยืดสกรีน ถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าจับตามอง ด้วยในปัจจุบันถือเป็นธุรกิจที่เติบโตขึ้นทุกปี ประกอบกับเทคโนโลยีการพิมพ์ผ้าระบบดิจิทัล อย่าง Brother GTX Pro และ Brother GTX Pro Bulk ส่งผลสนับสนุนให้ตลาดของ DTG ในประเทศเติบโตขึ้นกว่า 700%รวมไปถึงกลุ่มลูกค้าที่กำลังมองหาธุรกิจเป็นของตัวเอง ตลอดจนกลุ่มลูกค้าที่สนใจในเรื่องเทคโนโลยีงานพิมพ์บนเสื้อยืด อย่างกลุ่ม Gen Y และ Gen Z ที่ชอบความรวดเร็ว ทันต่อเหตุการณ์ที่กำลังเป็นกระแส เป็นที่นิยม ที่สำคัญต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยข้อได้เปรียบของขั้นตอนการพิมพ์ผ้าระบบดิจิทัล เมื่อเปรียบเทียบกับการพิมพ์ในรูปแบบ silk screen ที่ช่วยลดขั้นตอนที่ยุ่งยาก ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมบล็อก การสร้างแบบ ไปจนถึงงานสกรีนที่ใช้เวลาในการผลิตและเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการจำนวนมาก แนวความคิดของธุรกิจเสื้อยืดสกรีนที่เปลี่ยนไปจาก Mass Production ที่มีเงื่อนไขของการผลิตหลายขั้นตอน ตลอดจนจำนวนการผลิตที่สูงในแต่ละครั้ง เพื่อให้คุ้มทุน ไปสู่แนวความคิด Mass Customization ที่ลูกค้าสามารถเลือกปรับแต่งงานเสื้อพิมพ์ได้ หรือที่เรียกกันว่า Print on Demand ทำให้ลูกค้ากำหนดรายละเอียดในงานพิมพ์ และจำนวนการผลิตที่ตรงความต้องการของลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น ยิ่งทุกวันนี้โลกของโซเชียลผลักดันให้กระแสของเสื้อยืดพิมพ์ กลายเป็นแฟชั่นที่สร้างเอกลักษณ์ให้กับผู้สวมใส่ และทำให้เกิดร้านค้าออนไลน์ ที่เข้าตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ไปจนถึงการสร้างแบรนด์ที่โชว์เอกลักษณ์ ความเป็นตัวของตัวเอง และด้วยจุดเด่นและความสามารถของ Brother GTX Pro และ Brother GTX Pro Bulk ที่ให้พื้นที่งานพิมพ์ใหญ่ขึ้นถึง 16 คูณ 21 นิ้ว และความละเอียดสูงถึง 1,200 dpi รวมไปจนถึงการใช้เวลาในการพิมพ์เสื้อยืดที่สั้นลง เริ่มต้นเพียง 69 วินาทีต่อตัว ด้วยอัตราการใช้หมึกเพียง 4.2 cc ต้นทุนน้ำหมึกเริ่มต้นที่ 5 บาทต่อ cc ซึ่งจะทำให้ต้นทุนน้ำหมึกต่อการพิมพ์เสื้อยืด 1 ตัวอยู่ที่ 21 บาทเท่านั้น หมึกพิมพ์ Brother ชนิด Water Base ที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผ่านการทดสอบความทนทานต่อการซัก รวมไปจนถึงการพัฒนาระบบหัวพิมพ์แบบใหม่ ช่วยลดเวลาการทำความสะอาดลง 50% ระบบหมุนเวียนน้ำหมึก Circulation Systems ที่ช่วยลดการสูญเสียหมึกและของเหลวได้ถึง 70% เซ็นเซอร์แป้นพิมพ์ที่ช่วยหาระยะห่างที่เหมาะสมของหัวพิมพ์ และให้คุณป้อนงานพิมพ์ได้ในระหว่างที่เครื่องกำลังทำงานอยู่ และไม่ต้องกังวลครับ ถ้าคุณต้องการเปิดร้านออนไลน์ แต่ยังไม่มีประสบการณ์ หรือความชำนาญในสายธุรกิจนี้ ด้วยโปรแกรม Print It Flow จะช่วยให้การบริหารจัดการนั้นเป็นเรื่องง่าย ธุรกิจเสื้อยืดพิมพ์ลายในประเทศไทย เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเป็นแฟชั่นที่สามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย ในปัจจุบันผู้ผลิตเสื้อยืด หันมาใช้การพิมพ์ลายเสื้อด้วยระบบ DTG มากขึ้นถึง 10% ของตลาด จากการสำรวจในตลาดจำนวนเสื้อยืดสกรีนช่วง 2 ปีที่ผ่านมา มีการพิมพ์เสื้อยืดด้วยเครื่อง GTX กว่า 600,000 ตัว ที่ Brother เรามีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมให้คำปรึกษา และแนะนำการใช้งานเครื่อง ตลอดจนข้อมูลและเทคนิคการพิมพ์ เพื่อให้ธุรกิจหรือแบรนด์ที่ต้องการพิมพ์เสื้อของคุณเป็นไปได้อย่างราบรื่น มั่นใจในระบบ Leasing ที่ช่วยให้คุณคำนวณค่าใช้จ่าย และวางแผนธุรกิจคุณให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง งานบริการติดตั้ง สาธิตการใช้งาน ตลอดจนบริการ On-Site Service เพิ่มความสะดวกและความมั่นใจในการใช้งาน Brother Contact Center ที่มาพร้อมน้องแคร์ Chatbot เพิ่มความสะดวกในการสอบถาม และตอบทุกข้อสงสัยของการใช้งาน เปรียบเทียบการลงทุนระหว่าง GTX Pro และ GTX Pro Bulk กับผลตอบแทนในระยะเวลา 1 ปี Brother เชื่อว่าเครื่องพิมพ์ผ้าระบบดิจิทัล Brother GTX Pro และ Brother GTX Pro Bulk จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง และต่อยอดสร้างแบรนด์ของคุณให้โดดเด่นไม่เหมือนใคร
Brother at your side.